เอ็ดพ่อบุญมามือเดียวบ้างหัว ให้รับผู้เจ้าละมั่ง <laughs> อีดอกว่า
พอดีพระเจ้าเรามาเลยที่
เออว่าพอตัวเข่าพอตัวแล้วมา อันกินเข่ากะพอตัวแล้วเอาชอบ
มาไว้ล่ะ
พอพ่อบุญเฮ็ดหน้าย่อมตีว่า
เออ ตัววุฒิ
ดีก่อนลูกดีก่อน
โทษกินเข่าใจกล้าเข้าเราก็มาเผาขาเข่าได้ละไหมได้เออ
<laughs> ได้บ่พ่อเอ้ย
เราจะฝากนะ เอาไปพี่น้อง
อู้มาหน้ามือเดียว มามันได้มือเด้อแล้วชมชมมันมั่งหัวเด้อเด้อ
มาคุ้มไหมสิ
เออ
ตอกข้างตาเดี๋ยวนี้ตามเด้อ ตีกุ๊ก
เจ็ดอีกแล้ว พอเจ้าก็บอกชุบไปทางทางนั่นอีกพอหมักตาลล่นลงมาใช่น่ะ มาถ่าพ่อก็ ให้พ่อจะอุ้มแม่นยังดอก
เอาหมวก ไปไว้มันทันแดด
ตายแล้วพ่อบุญเนาะวะ มาน้ำบุเดียวมั่งหัวแล้วพึกกระพือ อู้
โดนเลยหอนว่าไม่ได้
บอกพ่อบุญอยู่มาหลายมือเด้อเถอะ ชมมั่งห้วยเด้อเถอะ ฮะ เอาออกแน่กันตานะ
เมื่อก็ถอดอีกดิ นี่ฮะ ขายห้องแน่นเลย
<laughs> เพื่อนนี่กับเรายังไม่ได้แล้วเนาะ มันไปปลุกกระเถิบมานี่ก็คาดกันแล้ว อมนี่แล้ว
ตัวถามแม่ตัวเลิกกันย่างลงก่อนเด้อ
ไป ไปย่างถ่าแล้วปะ ย่างถ่าพ่อปะ ไปย่างไป ไปย่างย่างลูกอ่ะย่าง ย่างย่างย่าง ย่างไปสักหน่อยพ่อมาเลยผู้ไปรัดไปรัดเด้อ อันนี้พ่อบุญมาได้ไปย่างไปรัดตรงนั้นไป ย่างไปรัดไป ไปไว้ โอ้ยมึงแน่แม่นักกระเป๋าพ่อเจ้านี่ก็สิล่มนะนี่นะ ไปย่างลูก ไปย่างไป ย่างถาพ่อเออ เออมึงเนี่ยนะ ปุ๋ยไอโอไปได้ก้อนไป
ไปลูก
อ่ะอุ้ม
ไป ไป ให้พ่ออุ้มบอก
ขายจะอุ้มได้ช้ำมาช้ำเจ้ามานำน่ะเป็นแนวนี้
โอ้ย
ลูกเจ้านะ
มา
ขอบใจพ่อกัน
หืม
<laughs> เข็ดใจแพ้เด้อ
พ่อหอมกัน
<laughs> เขาก็สุกหมดแล้วเขากะ วัด วัด ตัวแชร์พ่อตัวเกี่ยวเข่าบ่หรือตัวชี บ่
ผมเสียพ่อลูก
พอบุญมาหน้ามื้อนี้จังหวะน้ำสิออกแกงยักเนาะวัดเนาะ ฮะ น้ำท่วมเข้าตู้ยะ <laughs> จริงต้องอยู่ใช่ดุอยู่อยู่แว่นบ่
ลุกเลยหางกุ๊ก หางกุ๊ก
หางไก่ ไก่กุ๊กกุ๊ก หางไก่กุ๊กกุ๊ก
เพื่อนได้ป่ะไม่เจอ เพื่อนอยู่แล้วอะ เพื่อนแล้ว
โอ้ยนี่ธรรมดาป่าเอ้ย ไอ้หน้าสระเกเมื่อของเฮียนแล้วบาดเอ้ยมือนี่ วัดวัดตัวตู้อยู่ไปว่าหุ่นจงเฮือนนั่นสิเถอะ พ่อหุ่นมารับเอาแล้วนี่สิเถอะ
บ่ย่าง มันก็พอบ่เคยย่าง
ย่างให้พ่อมองอยู่ย่างพ่อมองดู
เอาย่าง
ย่างลูกย่างดูใช้เถียงฮะน่ะเล่นเล่นบอกตู้อยู่ ไปย่างไป
ย่างไป
อุ้ยแม่จอยเล่นปะก่อนจอยเล่นปะก่อนจอยเล่นก่อน
หาแม่แม่ไปป้าเลย
เล่นก่อนมันมีมันมี มันมี มาน่ะแม่ ชิได้อย่าพ่อเพิ่นมานะ
<laughs> เอาใช่ไหม
โอ้ยโอ้ย
ลูกชายผู้เดียวก็เฮ็ดจุ๊บ
ถ่ายดอกอันนี้ พอมาเอาบ่อยากย่าง แม่มาบัดย่างอยู่มานะแม่
คือแบบย่างลูก คือแบบย่าง
หืม ไปหน้าของเฮียนลูก หน้าไก่เขา ถ้าเอาไก่ตอกจะบ่
ต้มไก่ปะ
ต้องไก่ตอกจะบ่
ต้มไก่ปะลูก ตามนี้ตามนี้
ห้องแม่บัดเบาบัด ห้องเบาลูก โอ้ยค่ะ
เอาขึ้นมาเลย
ต้นบาดเด้อค่ะ
ขึ้น
เฮ้ย ขึ้นมาเท่าเลย มา
แม่ไปเลยค่ะ
มึงบุญใช่
บุญมันมันหน่อยจ้ะ
ออกพรรษา
ไปก็อีพ่อบ่ เอาห้องแม่วาวนะ ประตูได้ใช่ประตูนะ ห้องตู้ยัง นะ ต้นบาดได้สิหรอบาดมาแต่บุญจงเฮือเหรอ
อืม
ห้องดังๆชันก่อนชันก่อนนะจึงสิเห็นนะ ชันนะไหม ชันก่อน เออห้องมานี่ น้องเนม
มาแล้วเดี๋ยวบอกตู้ดู บอกตู้เลยไหม ฮะ เนี่ยใช่ป่ะ
บ่ได้เอาน้ำแข็งบ่ได้ซื้อน้ำแข็งมาใช่ไหม
อ๋อแล้ววันละ
เกี่ยวเลยแล้วก็เป็นตะเพื่องแห้งบัดนี้
มันเดือดเลยว่ะ
พี่ชินอนจะเว้นให้ลูกบ่ อ่า
มันมีแต่คนซื้อแล้วว่ามือว่า
โอ้หมกข้าวนี่มันกินได้อยู่เนาะ
ได้แล้ว
มันมีเดือนป่ะ
ถ้าว่ามันมีโบเดือนกิน ไอ้ช่วงใดมีแต่เดือนกิน
ห้องแม่ผู้ตู้นะลูก
เอาถุงมากันนะ
ห้องตู้มากินกินขนมมักตอกนะแม่
อืมมาก็แม่ที่ว่า
อ่ะ บ้านว่าแต่บุญจงเฮือสิหรอ
ห้องนะแม่วะห้องตู้มานะแม่ ห้องดิ
หมูใส่ตู้เย็นเนี่ยด้วยล่ะ หมูดิบนะ หูน้องกระตาบ่
เขาเจ้าหมูดิบมานำ
อืม
นี่นี่วะอ่ะหมูตู้มาดิ
อ่างตู้
โอ้ยเจ้าเอา สั้นสั้น
สั้นนักอ่างแล้วลูก เราขึ้นมาโลดค่ะ พี่มายืนอยู่พี่มายืนทางนี้
อะต้อย
<laughs> การการเรียกกัน การเรียก <laughs> การเรียกตั้งสั้นมากระโลงดึงอย่างนี้
ดึง ดึงให้
<laughs> พูดพูด
ดึงให้เลย
นุ่มเด้ตู้เอ้ยหันเบิ่งแน่ <laughs> อ่างเบาพี่นะเบามากพี่ โแน่อยากอ่างตู้นะ
เดือนคือประตูได้ เดือนคือประตูได้เดี๋ยวมันกินแม่
อ่าน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วมันอ่ะ แม่ดีๆแล้วอ่ะ
อืม มาพี่ลูก มาอีกไหม มาพี่ไหน ฮะ มันแดดเท่าไหร่
ไอ้พ่อบุญมา หาบเข่าขี้ตมเนาะวะเนาะ
อืม เฮ้ย
โซ่กล้ามใหญ่เลยติเป็นมัดมัดนี่นะ
มาไว้พี่น้องเผื่อหายดี
โซ่เลยติ เนาะว่า
เหนื่อยแล้วว่ะเนาะ อืม
มาเฮ็ดบองโยหาเจ้าว่าแพงแพงลูกแพงเมียขึ้นเป็นพิเศษยะ <laughs> คือคือตุกขึ้นอย่างแหละ
มา เอาแม่ พอหอมเลยไหม เอาไหม เอาพอหอมเลยไหม
ให้พ่อเติมพลังเนี่ย
เอาไหม
อ้ายกินข้าวหรือบ่ ปิ้งหมูนะกันปิ้งมาได้เฮือนนะ
เออเมื่อพอมันอุ้มเลย
ใกล้กลางเดียวว่า
ใกล้เลยวะ
อ่าหมักหมักบานเราอยู่ในรถเนาะบ่ได้ออกให้เรา
ให้อุ้มไหมคิดตึก ว่าได้
มากับแม่ย่างดิ
อืม
อีหยังดูอีหยังอีหยัง
มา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 
เราอุ้มอยู่ดอกเราอุ้มอยู่ดอก
มามา มามามา
น่ะผู้ตู้มาแล้วน่ะ
ไปไปต้อนเอาเอาขนมต้อนตู้ไว้
ห้องตู้มาไปใส่ใส่มะกอนะมาต้อนตู้อยู่ในกระตานะ เอามะกอมาต้อนตู้อยู่ พี่พี่พี่ต้อนหัวขันไดพี่ลูกพี่พี่ พี่ตู้มายังพี่ ใช้ห้องแม่บ่าวนะ เพิ่นไปบุญจงเฮือมคืนดิ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตู้เสียไข่ก้อนไข่ก้อนไข่ก้อน
อย่ามาก่อนน้องอย่ามาก่อน
ใจเด้อ
เอ้ยนามือของเฮียนนะหมู่นี่เนาะ นาเมืองเฮียนบ่
จักเมืองเรียนบ่อยนะ
อยู่เทียงบ่ เออมีนาเอ้ยกินขนมมาจากบุญจงเฮือ
เอ้าเห็นสิดีว่าชานะ
น่ะมีนาอยู่นาเลยวะ วะ มีนาบ่ได้ไปบุญบ่หมู่นี่มีนา เออ
ตู้เมื่อบุญเมื่อโมงบุญนะ
เออ
จะไปจะไป
กินข้าวแล้ว พอจะกินข้าวแล้วบ่
กินนะ แกงปลา กินนะ
กินแล้วปิ้งชิ้นหมูน้องกระตาน่ะ จำเจียวลงไหม วาดเอามาก้อให้ผู้ตู้เนี่ย ในกระตานะวาด
เนี่ยมะกอเนี่ยเบิ่งฮะ
มาก้อไม่ตู้มากมา
ตู้ตู้สร้างตู้มะกอวะ
ตู้มักช่างเหรอวะ
ม่วนม่วนคืนเหนือขี้ยังคืนนี่
มาเชียงอย่าแก้กลัวผ่าละบ่าวนะโอ้ย
ขี้ยังขี้เป็ดบ่หรือขี้ยังหรือขี้ม้า
ขี่ใช้ได้เลยเถอะ
ขี้ยัง ฮะ
ให้ขึ้นไปว่าแม่แม่บ่ขึ้นแล้วมันหายกว่ากวกอยู่
นอนได้แบบเลย
ออกมานอนมาสาบามาเกี่ยวเข่า <laughs> ตายแล้วนี่ เนาะวะ
ท้องเลยกินข้าวปุ้นที่ ท้อง
มันนี่แบบคือว่ามันลบมันเอาเอา ตกบ่
มีผลไหม
ว่านั่นแหละ
อ่ามีแต่มัดแต่คนพักกันคนเท่านั้นละ เนาะวะ พักกันค้นเขาบัด
มาใช้มะกอนะ
นั่งกระตาในบ้านเอาให้ผู้ตู้แน่หิวกระตาให้ตู้แน่หิวกระตาให้ตู้แน่
เก็บมาเก็บมา
เอาให้ตู้มึงไป
เก็บมา ไป
ไปให้ผู้ตู้กินแม่หมูกอนะ
เก็บมาลูก มันไม่มาจักบ่มายังมะกอบ่
หมากดำๆมาในโด
มาจักบ่เฮ้ย
นั่งกระตานะให้ผู้ตู้ไปหิวไปให้ตู้ไปตู้เรื่องเอาเองไป
เอามาใช่ เออจับมาลูกก็ได้
อีแม่ต้องย่างไปผู้เดียวแล้วติ
มาสู่หมู่อยู่บ้านอยู่เลยนะดูมือมองเพิ่นอยู่เรือนป้านี่ก็ต้องได้กันบ่
เออเพื่อนไปใส่นี่
นั่นบ่ มาไปว่าน้อยอยู่นั่นแหละ
นะว่าสระสระเกน่ะ เน่สระเกว่าไปโรงเรียนใช่
แล้วพักผ่อนนั่น
สระเกยุดไปบนสุงเฮือล่ะ
ว่าชนะว่าชนะว่าชนะไม่ได้ใช้ชุดหรอก
ไม่ได้ใส่มานา
คงไม่ถึงแง่ใช่
สามพันเวนบอลติด
เออ
เด็กออกเด็กกระปูจ้า
อืม โอ้
เห็นยังเห็นยังนะเห็นยัง ลูกเห็นยัง ฮะ
ไป อืม อ๋อผมไปชื่อนะ
ฮะ มาหน่อยนี่เฮาเก่งขนาด จะเห็นเสียงผ่านตา เนาะวะ มาโอ้พอมานำหนนอนนะเดี๋ยวเนาะ
เอ้ยคนนี้นี่
มาเลยแม่
แต่เก่าเลยห้องกวกอยู่
ฮะเอ้ยเอ้ยฮะ นะผมอยู่ เอ้ยเพื่อนเพื่อนมาดิน้อย ฮะ
เออ
มาเอ้ย เรียนคนง่ายเยอะ ไป
อืม <laughs> เอาขี้ไก่พอตุ้ยใช่ไรนะมื้อนี้ เดี๋ยวมีแต่อยากนอนก็พอตายแล้วกันนี่
เห็นนอนบ่นะ บ้า ฮะมาเลือกบ่เพิ่นเลย หืม
นักเติบ เพื่อไปกับเจ็ดโมงนะเจ็ดโมงแปดโมงนะ เนาะว่า มาเอาขนมให้แม่กินนะ นี่ว่านี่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 ขนมนี่ มาเลย คือบ่ห้องบ้าวแน่มื้อนี้อ้าวบาสนาบ่แบ่งบ้าวเลยมื้อนี้ แบ่งบ้าวนะแม่น้าน้อยใจแล้ววันนี้นะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เนาะ
เฮ้ยว่าคนอยู่อะไรวะเนาะ
อืม
เฮ้ยว่าชื่อขนมมาต้อนกันนี่วะ
บ่าวบ่าวเราคล้องอยู่ค่ะ
อืม
มาได้ไหม ให้เอิญมาทำไม
เลย
คือบ่เอิ้นบ่าวลูก อืมคือบ่เอิ้นบ่าวน่ะบ่าวเราเหงาอยู่น่ะ อ่าบาทนี่ ไม่ยังวันนี้สิไปยืนต้นจะพลม
อืม
อืม
เรื่องความโอ้ย เฮ้ย
ไปดื้อ
บ่แม่นเจ้าของบ่ ขี้เดียดเด้ พอมาหน้ามือเดียวเฮ็ดเก่ง ขี้เดียดมีมือเดียวนี่แล้วกูว่า
เออ
ปัดเอ้ย
อืม
แม่ว่ามีมือเดียวนี่ มื้ออื่นพ่อเธอก็บ่ได้มาดอก บ่ต้องเก่ง
ใช่แล้ว
ลูกให้ไผมาขอโทษแม่เด้อ ผู้จนเมื่อฮอดผู้จึงขอโทษผู้ตู้เมื่อวานนี่ผู้ตู้ได้ยินอยู่บ่ค่ะ
ได้ยินเนาะนั่นน่ะเนาะ
ลูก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 ดื้อลูกให้แม่แหละแม่เสียใจแหละขอโทษแม่ก่อน ขอโทษแม่ก่อน ผิดแล้วลูกเบาแนวนี้ เบิ่งคักแล้วนี่วะที่อยู่ลำพ่อคักๆมานี่ เอาละ ผ่าละบ้าวนะเกลือกเอางวยคักได้ลูก
เด็กก็ใช้ผ้าน่ะหนาวว่าจะตุ้มผ้าน่ะ
มามาลูกออกมามาไหมเอามาไหมอีกไหม
บ่นาง
มาอีกไหม
หนาวว่าจะตุ้มนะ
ให้พ่อเอามาใบผีมาใบผีไว้
มาไหมพอไหมไหม
ไว้
มันเปื้อนนะลูกมา
เฮ้ยว่า
ดื้อ
ยังเห็นน่ะ โอ้ย
โอ้ยแม่บ่ให้ละมาหรอกมันนี่มามื้อเดียวลูกลื้อแหละละเก้านะง่ายก็ง่าย ตื่นนอนมากก็งอกงอกงอกรถ
อ๋อ โทษโทษโทษ
เอาตีแม่นี่ตีรถ อืม บ่แพงก็ตีรถถ้าบ่แพงอ่ะอย่าอย่ากดเด้อ โจรเอาไปได้อยู่เทิงพุ่นน่ะ โจรเอารถพ่อไปได้ มึงเจ้า ไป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 ห้องบ่าวไว้ห้องบ่าวมากินขนมไว้ห้องบ่าวมากินขนม
น้องบ่าวกินขนมปะ
ไปไป
น้องบ่าวกินขนมปะวะ
ไป ไป
ไป
ไป
โอ้ยหมอนั่นคืออะไรครับอืม เพราะว่า อ่า
ยังมานี่สิกินต้มมาว่ามันนี่นะ ฮะ ดื้อแท้ดื้อแท้ ขอโทษแม่ก่อน เออประแดงแม่สิบ่ให้ไปบุญน้ำ แม่สิบ่ให้ไปบุญน้ำ
คนเด็ดบุญนะว่าเลย บุญแห่นะบุญ
แม่สิบ่ให้ดินซะได้เด้อ
ยังหนูไม่ต้มบุญ
ทำไมต้ม อันกล่องกล่องข้าวอีวะนั่นน่ะ บอขอโทษก่อน เฮ้ยช่างบอกขอโทษแม่บอกแก้ให้ขอโทษแม่กัน ให้แล้วแหล้วแม่บอกให้แล้ว โทษแม่เด้อเบ้าไม่แม่บ่ได้ยิน ขอโทษเด้อแม่เถอะ บอกไหม เอาแม่บอกแก้จ้ะ ดูจะได้ตัวไรจะได้ห่อใด ได้ห่อใด อย่าดื้อเออแม่พาไปบุญแน่มึงแน่เสียงบุญนะแดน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 อยู่น่ะ ขอโทษแม่กัน ขอโทษกัน ขอโทษ เอาหน่อยแม่เอาหน่อยแม่เอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ฮึ ฮึเจ้าจะดื้อเด้อเห็นมาพ่อจะมาเจ้าจะไปสิไปดื้อนะนี่ลูก พ่อสิมาบ่มากับพระเจ้าก็บ่ต้องดื้อให้เสียดแนวนี้ เอาขอโทษกันขอโทษกันขอโทษนะแม่จอยค่ะ
ก็แม่ตายเยอะ
นบมือน้ำได้ ลูกสิบ่เฮ็ดอีกแม่นบ่ ลูกสิบ่ตีแม่อีกแม่นบ่ ฮะ ฮะ อย่าตีแม่เด้อวันนี้เด้อ โอเคเอา อย่าตีแม่เด้อวันนี้เด้อแม่บ่แพงนะ กินบ่ขนม กินบ่ขนมไข่หน่อย นี่ขนมไข่หน่อย Happy birthday to you นี่ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you <laughs> ไป
แม่กินนี่
ไม่สิกินนี่ฉันบ่กิน โอเคสารน้องปลาลุง เดี๋ยวสิพากันเตรียมตัวลงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก่อนเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อปลาลุงเลยที่เข้ามารับชมโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อ นี่ไปแล้วกลับมาสบายดี